วัสดีค่ะวันนี้น้องข้าวหอมก็จะมารีวิวเรื่องการบ้านนะคะ อันหรือเป็นของผู้ใช้นะคะอันนี้เป็นกล่องกระดาษนะคะคุณมีนาให้ ทำนะคะ นี่นะคะ คุณนาให้ทำของใช้กับของเล่นนะหนูก็เลยเป็นเลือกเป็นกระปุกออมสินนะคะ ก็มีง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจัดกระดาษ กล่อง ลองอะไรนะ เป็นกระดาษนะคะ แล้วก็มาตัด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 นะคะ เป็นลังกระดาษ แล้วก็มาตัดอะแล้วก็เอาพวกแบบกาวร้อนกาวแบบ กาวปืนอะไรอย่างเนี้ยมาวงวงวงนะคะ แล้วก็แบบเอากรรไกรหรือมีดนะคะ มาทำเจาะรูนะคะ แล้วก็มันจะมี เพื่อนกันอยู่นี่นะคะ เพื่อนก็ใส่ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครจะเขียนโจทย์นะคะ ก็เขียนได้นะคะ แบบพวกแบบ ใส่พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้นะ
ว่าใช้อะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็
อุปกรณ์ในการใช้มีอะไรบ้าง ถ้าหากใครจะเขียนก็เขียนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่หนูลืมนะคะ หนูก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เป็นอันนี้หนูก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ ก่อนแรกจะมารีวิวชิ้นนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ นี่นะคะ อันนี้เราก็จะมา ดูนะคะ อันนี้เป็น ซอลลาทีโดเรมีฟาซอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ เรียนของเปียโนนะคะเปียโนเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นของลำดับเปียโน ว่ามันจะถึงอันไหนก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าใครทำรวดเร็วก็จะได้ออกไปร้องเพลง อันนี้ อุ๊ย อันนี้สูบยา
เอากระดาษรียูสที่โรงงานไปเหรอ
ชานะ ฮ่า
ทำไมไม่เอาใช้กระดาษใหม่
ไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็น ให้ teacher นะคะ อันนี้เป็นของเราหนูทำให้ teacher นะคะ เนี่ย นี่นะคะ อันนี้เป็นของ teacher อันนี้เป็นอันนี้หนูนะคะ อันนี้หนูวาดให้ teacher เพราะว่า teacher ก็ชอบมากเลยนะคะ อันนี้เป็นพวกแบบ อันเป็นพวกประกวดนะคะ แต่ยังไม่ได้ส่งเนาะ ประกวดเล่นๆนะคะ ประกวดเล่น แต่เมื่อไหร่ที่เป็นประกวดมันจะสวยนะคะ แล้วก็ อันนี้พวกเป็นสุดคูณนะคะ นี่ สุดคูณอันนี้ไม่ได้คาบเองนะคะ เอากระดาษ ใสๆจากออฟฟิศย่ามาเล่นนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาใส่ซะเลย นะคะ แล้วก็ เอาเป็นแบบพวกแบบชายชนะ อันนี้เป็นสูตรคูณ อันนี้เริ่มจากสูตรคูณเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เนี่ยโอเค ก็สำหรับที่นี้ก็ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าแบบกดไลค์ถึง1,000นะคะ หนูอาจจะแบบ รีวิวเรื่องเรียนรีวิวเรื่องการบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ช่องน้องข้าวหอมตามใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย